ดอกไม้บานกลางใจ คนไทยหัวใจรักชาติ Live in neo protest จากประตูสี่ ทำเนียบรัฐบาล สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ
ค่ะ หนูชื่อใจฟ้าเดชศักดาค่ะ
ค่ะก็ชื่อเลอุลรัตน์ค่ะ
ชื่อพรเพชรภัยฟักนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแฟร์ค่ะ
ชื่อทอดขวัญจิววิชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ
อีกคนนึงล่ะแอม
ชื่อจตุพรทิพยเสวตค่ะ
เด็กๆมาจากไหนสัมมาสิกขาใช่ไหมปฐมอโศก
ใช่ค่ะ
อ่ะกับ New Protest กันเนี่ยเด็กๆมาทำอะไรกันบ้าง
ทำกับข้าวค่ะ
ไหนใครทำอะไรบ้างไหนบอกซิตั้งแต่คนแรกเลยเอาแอม
ค่ะก็มาทำกับข้าวก็มีทำ ผัดกะเพราค่ะ แล้วก็ พะโล้ค่ะ ค่ะ
ก็มาทำกับข้าวค่ะ ก็มีหลายอย่างค่ะ เช่น ผัดผัก แกง แกงส้ม แกงเทโพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็มาทำกับข้าวค่ะ ก็ มาช่วยไออาเขาทำค่ะ ก็เป็นลูกมือค่ะ
ค่ะหนูก็มาทำอาหารค่ะทำกับข้าว ให้ผู้ที่มาชุมนุมได้รับประทานค่ะ
ค่ะ หนูก็มาทำอาหารเหมือนกับเพื่อนๆค่ะ
เด็กๆนะ ฐานฐานอะไร
ฐานมลทค่ะ
ฐานมรถอย่อมาจาก
มังสวิรัติปฐมอโศกค่ะ
นครปฐม
นครปฐมนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับ กับการชุมนุม protest กันเนี่ยเป็น new protest เนี่ยเด็กๆคิดว่ายังไงในความรู้สึกของเด็ก
คิดว่าไงคะ คิดว่าไง
ค่ะก็มา มาทำกับข้าวค่ะ ก็รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็ประทับใจผู้มาใช้บริการค่ะ
ค่ะหนูนะคะหนูนะคะก็รู้สึกประทับใจคนที่นี่ค่ะ เพราะว่าเขามีน้ำใจ มีน้ำใจที่จะมาช่วยเราค่ะ เช่น เราทำอาหารอยู่ใช่ไหมคะแล้วไม่มีคนหั่นผักให้อะค่ะ เขาก็เข้ามาช่วยค่ะ
ค่ะก็ มาครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะ เวลาทำกับข้าวก็มีผู้คนที่แบบ มารับประทานแล้วก็เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ
ค่ะก็มาในการชุมนุมครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจในการชุมนุมค่ะ รูปแบบการชุมนุมก็ดูเรียบง่ายแล้วก็สงบดีค่ะ
ค่ะ ก็มาชุมนุมในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจคนอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ชาวโศกค่ะ ที่เขามาร่วมชุมนุมกับเราในครั้งนี้ค่ะ
ท้ายสุดจริงๆอยากจะบอกอะไรกับผู้ที่ชม เอฟ เอ็ม ที วี อยู่
ก็อยากให้มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาช่วยกันปกป้องแผ่นดินของเราค่ะ
ค่ะก็ อยากบอกท่านผู้ชมว่ามาที่นี่ค่ะมันก็เป็นการชุมนุมที่แบบสงบค่ะก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงค่ะก็ มีแค่นี้ค่ะ
ไหนอย่าเพิ่งสงบแล้วมีอะไรอีกคำต่อไป
สันติ
สันติเอ้ยใช่ไหม
ไหนลองบอกพร้อมๆกันนี้สงบสันติ
เอหิงสาอาโหสิ
ซื่อสัตย์
เอา
บริสุทธิ์ คมลึก ชัดประเด็นแน่นประเด็นใช่ไหม
ค่ะ
เด็กๆรู้กันทุกคนเลยนะครับ
ก็
ค่ะ
ธรรมะอยู่ที่ใจค่ะ
ก็ อยากให้คนทางบ้านนะคะมาชุมนุมกันเยอะๆค่ะเพราะว่า เราจะได้เราจะได้ไม่ต้องเสียดินแดนให้กับเขมรค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนรักแผ่นดินไทยจริงค่ะ ก็อยากให้มาชุมนุมกันค่ะ
ขอบใจเด็กๆมากๆขอเป็นเด็กดีครับเจริญครับ
เจริญธรรมค่ะ
ดอกไม้บานกลางใจ คนไทยหัวใจรักชาติ Light in neo protest จากประตูสี่ทำเนียบรัฐบาล สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มืดมิดมนหม่นไหม้ใจหาย ยืนอยู่ทิศทางไหนไปรู้ บ้านเมืองมากโพยภัย ใยหลับหรือเจ้า มาเถิดร่วมกันสู้ อย่าคู้อยู่เรียม บทประพันธ์โดยประเมศเหล่าประเสริฐ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจริญธรรมครับ